ประเด็นหลักๆอยู่2ประเด็นนะครับแต่ สำหรับผู้ที่แถลงเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางรองณัฐวัฒน์เนี่ยเป็นหลักเพราะว่าอยู่ใน กิจกรรมการประชุมทั้งเมื่อเช้าทั้ง2เวทีเลยนะครับรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวจะเริ่มจากให้รองณัฐวัฒน์ได้แนะนำตัวครับ
กับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมพันเอกณัฐวัฒน์จันเจริญรองผู้อำนวยการกองกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับได้รับมอบหมายให้เป็นรองโฆษกของคสช.อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วย4ท่านท่านแรกก็จะเป็นพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองนะครับท่านที่2เป็นพันเอกวินไทยสุวารีพี่ต๊อดเช่นเดิมครับท่านที่3พันเอก วีรชนสุคนทปฏิภาคนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่4ครับขอบพระคุณครับ
นะครับวันนี้ถือว่าเป็นเริ่มจะเป็นทางการขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็อยากให้บรรยากาศเนี่ยเป็น วัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราต้องการจะสื่อสารข้อมูลข้อเท็จจริงระหว่างกันนะครับเพราะนั้นอยากให้เรา มีความเป็นกันเองในระดับหนึ่งนะครับจะได้ ทุกฝ่ายจะได้ดูสบายๆขึ้นนะครับแนะนำตัวอีกครับ
สวัสดีครับพันเอกวีรชนสุคนธปฏิภาคนะครับไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ผมเพิ่งได้มาเข้ารับตำแหน่งใหม่พอมานั่งโต๊ะนี่พี่ๆสองท่านดีใจเลยครับทำให้ดูตัวเล็กลงนะครับ
ครับเอาเริ่มเลย พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ สำหรับสองประเด็นครับ เดี๋ยวทางรองนันทวัฒน์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ ให้ข้อมูลหลักนะครับสำหรับ วันนี้สืบเนื่องจากเรามี การประชุมอยู่ด้วยกัน2เวทีนะครับสำหรับเวทีแรกนั้นเนี่ยเป็นการประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารงาน7กลุ่มงานนะครับสำหรับเวทีที่2เนี่ยเป็นการประชุมกำหนดแนวทางการดำเนินงานทางด้านเศรษฐกิจนะครับสำหรับ การประชุมชี้แจงแนวทางการบริหาร7หน่วยงานก็อย่างที่หลายท่านเองได้เห็น แผนผังโครงสร้างคร่าวๆไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดยังมี ข้อขัดข้องหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวเรามาเป็นประเด็นถามตอบกันในตอนท้ายขออนุญาตให้ทางรองณัฐวัฒน์เริ่มชี้แจงในประเด็นต่อไปเลยครับ
ครับกราบเรียนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับพร้อมทั้งกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะมาขออนุญาตเรียนชี้แจงการปฏิบัติงานของ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่สำคัญนะครับเพื่อกรุณาทราบ เมื่อเช้านี้จะมีการประชุมอยู่2งานครับประชุมครั้งแรกจะเป็นการประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารราชการโดยท่านหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมทั้งท่านผู้บัญชาการชั้นสูงทุกท่านเข้าร่วมประชุมนะครับยกเว้นท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ซึ่งท่านยังคงรับผิดชอบเป็นหัวหน้าฝ่ายงานกิจการพิเศษอยู่นะครับเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจในการส่งมอบหน้าที่แล้วก็การมอบหมายงานเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จึงไม่ได้มาประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับผลการประชุมที่สำคัญนะครับก็จะเรียนให้ทราบในขั้นต้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในการบริหารราชการแผ่นดิน ยังคง ใช้ระบบการบริหารราชการแผ่นดินตามปกติของทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับโดยปลัดกระทรวงจะทำหน้าที่แทนรัฐมนตรีของกระทรวงนั้นๆเป็นการชั่วคราว แผนงานต่างๆที่แต่ละกระทรวงจะดำเนินการ ในส่วนของตัวเองนะครับยังคงดำเนินการต่อไป ส่วนแผนงานหรือโครงการใหม่ๆที่ใช้วงเงินงบประมาณที่สูงนะครับจะยังคงไม่พิจารณาดำเนินการในห่วงนี้ แต่ถ้ามีแผนงานใหม่ๆหรือโครงการที่สามารถดำเนินการในการแก้ไขปัญหาทั้งทางเศรษฐกิจทางความมั่นคงของประเทศในห่วงนี้ที่ใช้งบประมาณในวงเงินไม่สูงให้แต่ละกระทรวงรวบรวมเสนอความต้องการ ให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้พิจารณาอนุมัติในโอกาสต่อไปนะครับ ทั้งนี้การปฏิบัติงานเราจะเน้นในเรื่องความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหาดังนั้น งานด้านธุรการหรือ งานทางด้านเอกสารเราจะกระชับลงนะครับพูดง่ายๆก็คือจะเป็นการลดขั้นตอนการปฏิบัติงานด้านเอกสารงานด้านธุรการหรือลดสายการบังคับบัญชานะครับเพื่อให้การแก้ไขปัญหาได้เกิดทันท่วงทีนะครับ สำหรับ หลักเกณฑ์ของกฎหมายต่างๆเนี่ยทุกอย่างจะ มีประสิทธิภาพมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้นะครับซึ่งทุกกลุ่มงานทั้ง7กลุ่มงานเนี่ยจะมีฝ่ายกฎหมายที่เป็นที่ปรึกษาในทุกขั้นตอนการปฏิบัตินะครับสำหรับประเด็นสำคัญในประเด็นที่2เกี่ยวเรื่องกลุ่มงานทางด้านฝ่ายเศรษฐกิจซึ่งมีผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นหัวหน้าฝ่าย และมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกท่านที่1เป็นรองหัวหน้าฝ่าย ก็ได้มีการประชุมชี้แจงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดกรอบแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับซึ่ง โครงการที่จะกระทำในกรณีเร่งด่วนก็คือการช่วยเหลือชาวนาซึ่งที่ประสบปัญหาได้รับผลกระทบจากโครงการจำนำข้าว นะครับ สำหรับโครงการนี้เราจะดำเนินการ แก้ไขปัญหาช่วยเหลือชาวนาโดยจ่ายเงินค้างโครงการรับจำนำข้าวซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมีวงเงินสูงถึง 92,000 ล้านบาทเศษมีชาวนาที่ได้รับผลกระทบ 800,000 กว่าคน นะครับซึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักของประเทศคสช.จึงได้ตัดสินใจกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับโดย คาดว่าจะเริ่มสามารถแจกจ่ายให้กับ พี่น้องชาวนาได้ภายในวันสองวันนี้หรืออาจจะเป็นบ่ายวันพรุ่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับโดยจะแบ่งเงินออกเป็น2ก้อนก้อนแรกเนี่ยจะวงเงินประมาณ 40,000 ล้านบาทเศษจะใช้จากเงินสภาพคล่องของธกส.นะครับ ที่เหลืออีก 50,000 ล้านบาทเศษนะครับเราจะ กู้เงินจากสถาบันทางการเงินภายในประเทศ ซึ่งจะดำเนินการ ให้แล้วเสร็จอย่างรวดเร็วคาดว่าจะไม่เกิน1เดือนพี่น้องชาวนาจะได้รับเงินที่ได้รับผลกระทบจากโครงการจำนำข้าวทุกรายนะครับสำหรับจุดรับเงินเราก็จะไม่รบกวนพี่น้องชาวนาให้เดินทางมารับไกลเราก็จะตั้งตำบลจ่ายตั้งจุดจ่ายเงินต่างๆเนี่ยที่หน่วยทหารของกองทัพบกและกองทัพอากาศที่อยู่ในพื้นที่นะครับทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกรวมทั้งเพื่อที่จะสามารถตรวจสอบถึงความโปร่งใสทุกๆอย่างให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับการประชุมในครั้งที่2นะครับเป็นการประชุมกำหนดแนวทางการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจซึ่งในครั้งนี้เราได้เชิญ หัวหน้าส่วนราชการและ ผู้นำองค์กรสถาบันทางด้านการเงิน หรือทางด้านเศรษฐกิจต่างๆมาเข้าร่วมประชุมหารือนะครับซึ่งหัวหน้าคสช.ได้กรุณากำหนดแนวทางในการปฏิบัตินะครับเพื่อให้ทุกองค์กรเนี่ยนำไปประมวลความคิดเพื่อจะนำเสนอหนทางปฏิบัติต่างๆที่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติ ให้รวดเร็วรวมทั้งเสนอแนะ ข้อมูลต่างๆ พระภายหลังจากนั้นนะครับก็จะ ให้แต่ละกลุ่มแต่ละส่วนเนี่ยมีการประชุมวงเล็กเพื่อกำหนดนโยบายเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมเพื่อจะสามารถนำมาแก้ไขปัญหาได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ Hello, the Thailand press and of course the foreign